ครับอ๋อ
เรียบร้อยแล้วครับ หมายความว่าได้สินเชื่อสำหรับซื้อรถยนต์คันใหม่ในราคานี้แล้ว
ใช่ครับ
1 ล้าน 9
เป็นวงเงิน pre-approve ที่พิเศษกว่านั้นคือเรารู้เลยว่าลูกค้าเขาใช้งานฟังก์ชันอะไร ลูกค้าเขา happy กับฟังก์ชันนี้ ลูกค้าคือใคร ลูกค้าติดขัดอย่างไร แล้วก็พยายามสร้าง ecosystem ของ 4 กลุ่มลูกค้านี้นะครับ เราไม่ได้อยากเป็นแอปที่ตอบโจทย์เรื่องการเงินการธนาคารอย่างเดียว
รู้ได้ยังไงว่ามาถูกทางครับ คุณผู้ชมเราอยู่กันที่งาน ttb Spark Real Change น่าเชื่อว่าหลายท่านนะครับที่ใช้แอป ttb นะครับ ttb Touch เนี่ยคุณจะสัมผัสได้เลยนะว่าในรอบ 1 ปีที่ผ่านมาเกิดการเปลี่ยนแปลงในหน้าแอปนี้เยอะมากนะครับ ทั้งเรื่องของ user interface นะก็คือหน้าตาการใช้ประสบการณ์การใช้มันดีงามจริงๆ ต้องบอกว่าหลายคนชื่นชอบแล้วก็ติดใจแอปนี้นะครับ แม้ไปสาขาของธนาคาร คุณก็จะเจอว่าพนักงานที่เขาให้บริการคุณเนี่ยก็นำเอาดิจิทัลมาใช้มากซะจน seamless หรือไร้รอยต่อเลย ทั้งหมดนี้นะครับเขาจริงจังถึงขนาดจัดเป็นงานชื่อ ttb Spark Real Change จะเปลี่ยนกันจริงๆจะเปลี่ยนกันอย่างจริงจัง อันนี้ไม่ได้แค่หน้าบ้าน หรือส่วนเชื่อมต่อที่ผู้ใช้เข้ามาเห็นนะฮะ แต่หลังบ้านพวกเขาทำกันยังไงล่ะ ที่นี่สำนักงานใหญ่เขาเปลี่ยนหลังบ้านให้ดูในวันนี้ครับ มาคุยเรื่อง tech ที่ ttb ก็ต้องคุยกับผู้ชายคนนี้ครับ Chief Strategy Digital Group นะครับ คุณออฟนริศอารักษ์สกุลวงศ์สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ นี่ ในที่สุดก็พัฒนาขึ้นมาได้ ผมยังจำได้ว่าปีก่อนเรายังคุยกันเรื่องคำว่า lead the change
ครับ
คืออยากจะนำการเปลี่ยนแปลงก็เลยนำการเปลี่ยนแอปด้วยใช่ไหมน่าจะ ttb Touch ใหม่นี่สวยมากๆทีนี้วันนี้มาถึงคำว่า
ครับ
ttb Spark Real Change การเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงคืออะไรฮะ
ผมคิดว่าหลักคิดนะที่สำคัญน่าจะอยู่ที่ Purpose เราไม่ได้มอง ttb Spark เป็นหน่วยงานผลิตแอป แต่เรามอง ttb Spark เป็นหน่วยงานที่เป็น Change Agent ในการ transform ธุรกิจของธนาคาร ไปสู่ธุรกิจในรูปแบบที่เราอยากจะเป็น เพราะว่าเราอยากให้ลูกค้าได้ประสบการณ์ใหม่ประสบการณ์ที่ดีนะครับ
ครับ
ซึ่งถ้าการ transform ในหน้าบ้านเนี่ยมันเริ่มเห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจน successful สิ่งที่เกิดขึ้นคือระบบหลังบ้านซึ่งเป็นระบบเก่าเนี่ยเราเริ่มมี pressure มากขึ้นเรื่อยๆ เพราะ volume มันเข้ามาเยอะมากๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยมัน trigger การเปลี่ยนแปลงใน wave ที่2นะครับว่าเราคงต้องมีการปรับปรุงระบบ legacy หลังบ้านต่างๆเนี่ยให้ทันสมัย modern ตามระบบหน้าบ้านที่เราปรับไปแล้ว
รู้ได้ยังไงว่ามาถูกทางครับ
ผมคิดว่าเรามีการ monitor result ในหลากหลาย dimension นะครับถ้าดูในเรื่องของผู้ใช้งานจำนวน transaction per day ผมคิดว่าเยอะเติบโตขึ้นเยอะมากๆนะครับทุกวันนี้เนี่ยคนเข้าใช้งานแอปพลิเคชันเนี่ยวันวันหนึ่งเนี่ยล้านกว่าคนนะครับ transaction ประมาณ 4 ล้าน transaction per day นะครับและถ้าเกิดดูในเชิงของการ generate revenue ให้กับธนาคารเนี่ยเชื่อไหมครับว่าปัจจุบัน revenue ในขาลูกค้าบุคคลธรรมดากลุ่มลูกค้า retail เนี่ยเกือบครึ่งหนึ่งนะครับ generate ผ่านแอปพลิเคชัน ttb Touch และนอกเหนือจากนั้นเนี่ยเรามีการ launch ตัว monitoring เรื่อง customer satisfaction นะครับถ้าลูกค้าใช้งาน
ครับ
ttb Touch เนี่ยเรามีการ random กลุ่มลูกค้า บางกลุ่มขึ้นมาแล้วถามคำถามเขาว่าเขา happy ไม่ happy กับประสบการณ์การใช้งานของเขา ซึ่งอันเนี้ยเรามี dashboard รับรู้ข้อมูล real time เลย สามารถมอนิเตอร์ได้ตลอดเวลาว่าลูกค้าที่ใช้งานแอปพลิเคชันของเราเนี่ย happy ไม่ happy อันนี้เป็น showcase เรื่องตัว ข้อมูลของลูกค้าที่ใช้งาน ttb Touch ที่ไหลมาที่ระบบของธนาคารเนี่ย
ฮะ
near real time
อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถมอนิเตอร์ได้ตลอดเวลาเลยว่า
ครับ
ลูกค้าเข้าใช้งาน Touch เนี่ยใช้อย่างไรใช้แล้วติดขัดปัญหาอะไรไหมประสบการณ์ดีหรือเปล่า
อ่า อืม
อย่างอันนี้เนี่ยเป็น near real time dashboard เรื่อง
อ่าอ่า
customer satisfaction ของตัว ttb Touch ครับ
อ๋อแล้วถ้าใหญ่กว่านี่แปลว่าเขาพิมพ์คำนี้มาเยอะ
อันนี้เป็นฟังก์ชันของตัว
ดีครับดีนะ
dashboard นะครับที่โชว์ Word Cloud นะครับแต่ว่าในภาพรวมเนี่ยจะเห็นว่าลูกค้าก็ค่อนข้าง happy มากๆนะครับกับแอปพลิเคชันที่เราใช้
ก็เหมือน survey สด survey จากการกดใช้เลย
ใช่
ไม่ต้องไปนั่งตอบแบบสอบถามภายหลังไม่ต้อง Google Form
ถูกครับ ใช่ และที่พิเศษกว่านั้นคือเรารู้เลยว่าลูกค้าเขาใช้งานฟังก์ชันอะไร เพราะฉะนั้นมันจะชัดเจนมาก ๆ เลยว่าเอ้ยลูกค้าเขา happy กับฟังก์ชันนี้ ลูกค้าคือใคร
นี่
ลูกค้าติดขัดอย่างไรนะครับ
เดี๋ยวผมต้องสังเกตใหม่แล้วผมเนี่ยใช้ ttb เดือนละ2ครั้งแน่นอนโอนตังค์นะ
ครับผม
จ่ายบัตรเครดิต reserve ด้วยอะไรนู่นนี่นั่นแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นใต้ฟังก์ชันมันจะมีกดได้ว่าคุณชอบความสามารถนั้นหรือไม่หรือฟีเจอร์นั้นหรือไม่ถูกไหมฮะ
ต้องบอกว่าจริงๆเราเป็นคนถามลูกค้าครับ เราถามอยู่2
อ่า
scenario ด้วยกัน
อ่า
ถ้าลูกค้าใช้งาน Touch มาทุกๆ anniversary ทุกๆ 1 ปี ครบรอบ 1 ปีที่เข้ามาใช้งานเนี่ย
อืมอืมอืม
เราจะมีการถามให้ลูกค้า survey
อ่า
อีกแบบหนึ่งคือถ้าลูกค้าเข้ามาใช้งานเนี่ยเรามีการ sampling ลูกค้าตอนที่จบท้ายว่าลูกค้าหลังจากที่เข้ามาใช้ flow นั้นๆเนี่ยเปิดบัญชีใหม่โอนเงิน
โอ้ อ่า
ต่างๆเนี่ยเขา happy ไม่ happy กับ flow ที่ว่าเป็น sampling mechanism เพื่อให้เราไม่ถามลูกค้าจนบ่อยจนเกินไป
โอ้ ttb Spark ชื่อนี้ผมจำได้ดีเลยมี3คนตอนนั้น Spark กันอยู่3คนถึงเวลานี้กี่คนแล้ว
ครับผม จริงๆ จากหลักหน่วยหรือหลัก10ในวันนั้น ผมคิดว่า 3 ปีที่ผ่านมาตอนนี้เติบโตมาแตะหลัก600-700 คนแล้วครับ
โอ้โตเร็วมาก
ต้องเรียกว่าขยายค่อนข้างเยอะมาก เพราะว่าพอเรามีโจทย์ที่ชัดเจนและเป็นโจทย์ที่ใหญ่ในเรื่องของการ transform ธนาคารเนี่ยด้วย digital capability ผมคิดว่ามีหลากหลาย area ที่เราคิดว่ามันสามารถเอาเทคโนโลยีเข้ามาจับ แล้วมันเปลี่ยน business model เปลี่ยน operating model ของธนาคารไปได้เลย
ผมมีคำหนึ่งผมชอบมากถึงขนาดผมต้องจดไว้นะเพราะว่าเมื่อเช้านี้ผมได้ฟังคุณปิติตันทเกษม CEO ที่วิสัยทัศน์กว้างไกลแล้วก็เปลี่ยนแปลงโฉมหน้าของ ttb มาถึงวันนี้ได้เนี่ยนะฮะเขาใช้คำนี้ฮะเขาบอกว่าหยุดเฮอ tech แล้วเรามามุ่งทำประโยชน์เพื่อ customer experience ที่ดีที่สุดผมฟังในฐานะ customer เนี่ยผมว่าถูกทางหมายความว่าแทนที่จะต้องแบบทันสมัยที่สุด Data Center ใหญ่ที่สุดแต่เราต้องไม่ลืมความเป็นตัวตนของลูกค้าเราที่เขามีความต้องการจริงๆ
ครับ
ตรงนี้ขยายความหน่อยฮะ
ผมว่าต่อให้เรามองttb Spark เป็น Tech Team เป็น Digital Team เนี่ยแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยวิธีการทำงานของเราเนี่ยเรา always เอาลูกค้าเป็นศูนย์กลางพูดแล้วมันอาจจะฟังดูcliché นะครับ ทุกคนบอกว่าลูกค้าเป็นศูนย์กลางหมดเลย แต่จริง ๆ เราหมายความอย่างนั้นจริง ๆ หมายความว่า เราจะไม่เอาเทคโนโลยีขึ้นมา lead ใน discussion ที่เรามี เราจะเริ่มต้นเสมอว่าเราต้องการแก้ปัญหาอะไรให้กับลูกค้านะ ลูกค้าเขามี pain point อะไรทำไมสิ่งที่มีอยู่ในปัจจุบัน serve need เขาไม่ได้ และด้วยปัญหานั้นที่คุยให้ชัดเนี่ยเราค่อยมาคุยกันต่อว่าถ้าเราเคลียร์แล้วว่าปัญหาชัดๆ ว่าเราต้องการแก้ปัญหาอะไรให้กับลูกค้าเนี่ยเราค่อยมาว่ากันว่า how เราจะใช้เทคโนโลยีอะไรมาจับนะในการที่จะช่วย unlock ปัญหานั้นๆให้กับลูกค้า
ก็คือ Creative ให้เสร็จก่อน
ครับ
ว่าจะทำอะไรเพื่อลูกค้า จากนั้นค่อยหาเทคโนโลยีที่เป็นไปได้มาทำตัวนี้ต่อไป
ครับ
อันนี้ในอนาคตเนี่ยน่าจะสร้างแต้มต่อกับแบงก์อื่นๆยังไงได้บ้าง
จริงๆเรายังคงเน้นย้ำเรื่องโฟกัสเพื่อ target ลูกค้า 4 กลุ่มด้วยกัน ก็คือกลุ่มผู้ใช้รถ ผู้ใช้บ้านนะครับมนุษย์เงินเดือน แล้วก็กลุ่มลูกค้า wealth แล้วก็พยายามสร้าง Ecosystem ของ 4 กลุ่มลูกค้านี้นะครับเราไม่ได้อยากเป็นแอปที่ตอบโจทย์เรื่องการเงินการธนาคารอย่างเดียว แต่ถ้าเป็น 4 กลุ่มลูกค้านี้ต่อให้เป็นเรื่อง non financial เราก็พยายามที่จะตอบโจทย์ด้วย solution ของเราเอง หรือไป partner กับ partner ต่างๆ ที่เกี่ยวข้องในการที่จะตอบโจทย์คนกลุ่มนี้ให้เยอะที่สุด
สินเชื่อยุคนี้เป็นยังไงฮะเพื่อทำให้ไว
ผมคิดว่าเรื่อง speed หรือเรื่องเวลาเนี่ยสำคัญมาก ๆสำหรับเรื่องสินเชื่อนะครับถ้าลูกค้าอยู่บน mobile banking อยู่แล้วเนี่ยเราก็มีฟังก์ชันในการที่จะให้ pre approve credit decision กับลูกค้าได้เพียงคลิกไม่กี่คลิกเองนะครับ2-3
ครับ
นาทีสามารถรู้ได้เลยว่าอนุมัติหรือไม่อนุมัติบนสินเชื่อทุกประเภทของธนาคารเลยนะครับ
โอ
ของลูกค้าบุคคลธรรมดา
้ ถ้าใช้เวลาน้อยขนาดนั้นก็แปลว่าไม่มีมนุษย์อยู่ในกระบวนการ
ไม่มีครับ ทุกอย่างดิจิตอล end to end แล้วก็เรามีการไปดึงข้อมูลจาก NCB ในการที่จะกลับเข้ามาเพื่อให้ decision ของเราเนี่ยดีแล้วก็แม่นยำเสร็จสรรพเรียบร้อย
นี่ ก็คือเช็คเครดิตบูโรเสร็จสรรพเรียบร้อย ดีที่เขาก็เป็นยุค Open Government ไงใช่ไหม Open Data ใช่ไหมก็เปิดหากันโหดีมากอ้าวทำยังไงฮะ
ครับผม ครับผม
โอเคครับ
มีทำให้ดูไหมฮะ
ได้ครับ เดี๋ยวลอง demo ให้ดูนะครับผมก็อันนี้จะเป็นหน้าแรกของ My Credit
ได้ฮะ
โอเค หลังจากเข้ามาก็จะมีกลุ่ม
เลือกวัตถุประสงค์
นี่
ผลิตภัณฑ์ให้เลือกครับว่าสนใจเรื่องรถเรื่องบ้านหรือว่าพวกpersonal
ครับ
loan ต่างๆนะครับผมเสร็จแล้วผมลองเลือกรถนะครับ
ครับ นี่ นี่
ก็กรอกข้อมูลก็เป็นการเช็คpre screening ข้อมูลลูกค้าง่ายๆครับผม
นี่
ตอนนี้อาจจะขอเวลาประมวลผลนิดนึงครับ ตรงนี้ต้อง
นี่
declare รายได้นะครับ เพราะว่าเวลาประเมินเนี่ยถ้า แจ้ง declare ได้ตรงเนี่ยผลวงเงินก็จะได้ตรงขึ้นนะครับผม
เข้าใจละเข้าใจแล้วเราก็ drop down ตามอาชีพกันไปจำนวนนาทีที่เคลมเนี่ยว่าเร็วประมาณ
ครับผม
1-2 นาทีเนี่ยก็คือหลังจากกด submit สุดท้าย
อืม
ครับ
ตั้งหรือตั้งแต่แรกเลย
จริงๆ end to end ก็แป๊บเดียวครับ เดี๋ยว
ครับเนี่ยครับตรงนี้เป็นการขอ
อ๋อ
NCB ครับก็อันนี้จะเป็น multi consent นะครับ
ดึงขึ้นมาเลย
ใช่ครับก็จะสรุปมาครับ
โอ้ว้าว ว้าวนี่นี่
นี่เลยครับ
เรียบร้อยแล้วครับ
อ๋อหมายความว่าได้สินเชื่อสำหรับซื้อรถยนต์คันใหม่ในราคานี้แล้ว
ใช่ครับ
1.9 ล้าน
เป็นวงเงิน pre approve แล้วถ้าเกิดได้อันนี้เสร็จเนี่ยก็เดินไปที่dealer
ว้าว
เลือกรถได้เลยครับ
นี่ราคานี้ซื้อเทสลาแน่นอน เท่าที่มองนะฮะแล้วก็อื่นๆนะครับได้กันอีกเต็มไปหมด ก็เอาเป็นว่าเป็นข้อมูลที่ทาง ttb บริหารจัดการจนรู้จักลูกค้าดีที่สุดแล้วล่ะ
ครับผม
ก็เลยทำให้ไวขนาดนี้ได้
ใช่
นี่คือ process สดที่เราเห็นกันตอนนี้เลยนะฮะ
ครับแล้วจริงๆ ตั้งแต่ deploy มาเนี่ยหลักไม่กี่เดือนนะครับเรา
ฮะ
pre-approve credit ไปแล้วเนี่ยหลักแสนล้านเลยนะครับตัวนี้
ว้าว สุดยอดมากๆวันนี้ AI มา
ครับ
ไม่ถามก็ไม่ได้ เตรียมแผนเพื่อที่จะสอดรับ ttb Touch กับความเป็นโลก AI ใหม่ยังไงบ้างครับ
จริงๆหลาย ๆ เรื่องเนี่ยเราเริ่มมีการ adopt ใช้ AI แล้ว แต่ว่าทุกอย่างเนี่ยอย่างที่คุยก่อนหน้านี้ครับ มันเริ่มต้นด้วย customer pain point นะครับ สิ่งหนึ่งที่เราเอาเข้ามาใช้งานเรียบร้อยแล้วเนี่ยคือ chat function ใน ttb Touch ปัจจุบันเนี่ย ลูกค้ามีคำถามเนี่ย ไม่ต้องโทรไป contact center หรือไปสาขานะครับ เปิดแอป ttb Touch ขึ้นมา เรามีฟังก์ชันที่เรียกว่ายินดีแชทนะครับ สามารถทิ้งคำถามไว้ได้เลยนะครับตัวแอปพลิเคชันเนี่ยก็ทำสองอย่างนะครับ
ครับ
ถ้าคำถามที่ลูกค้าถามไว้เนี่ยเป็นคำถามที่AI ตอบได้AI ที่ผ่านตัวละครที่เรียกว่ายินดีเนี่ยจะเข้ามาตอบคำถามของลูกค้าให้เลย แต่ถ้าเป็นคำถามที่ complex นะครับเราก็จะ pass on คำถามนี้ไปให้ agent ของเรา และ agent ก็จะเข้ามาตอบ เพราะฉะนั้นในมุมมองของลูกค้าเนี่ย seamless เลย ลูกค้าไม่ต้องสนใจหรอกครับว่าเป็น AI ตอบหรือ agent ตอบ แต่เขาได้คำตอบแน่ๆจากแอป ttb Touch
รู้จักครับพี่หนุ่ยแบร์ไทย
อืม
ผมชื่อยินดีครับ
อ๋อชื่อคุณยินดีใช่ไหมคุณรู้ความหมายของคำว่ายินดีไหมว่าในบริบทภาษาไทยหมายถึงอะไร
ครับ ผมยินดีในภาษาไทยหมายถึงความสุขใจ หรือความพึงพอใจที่จะกระทำอะไรบางอย่าง เช่น ยินดีต้อนรับ หมายถึงความเต็มใจและความสุขใจที่จะต้อนรับผู้มาเยือนครับ
อันนี้ไม่ได้ตั้งใจจะมาชมเพราะว่าเขาอยู่ต่อหน้านะฮะ แต่คุณผู้ชมลองมองจริงๆเดี๋ยวว่าแอปสวยแค่ไหน นี่หน้าตาดีมากๆแล้วนะ คือล้ำอ่ะ แล้วก็มี modernize อย่างที่บอกจริง ๆ
ครับ
เป้าหมายต่อไปของทีม ttb Spark จะทำอะไรอีกให้กับ ttb
ผมคิดว่ามี 3 เรื่องนะครับที่น่าจะเป็นโฟกัสของปีนี้ของเรานะครับเรื่องแรก
ฮะ
personalize นะครับอันนี้คุณหนุ่ยได้ personalize card แล้ว แต่จริงๆเนี่ยเราคิดว่าเรื่องของการ tailor ประสบการณ์ลูกค้าให้ตรงกับลูกค้าจริงๆเนี่ยทำได้มากกว่าการ์ดสิ่งที่จะพยายามเพิ่มเติมเนี่ยเราจะ introduce สิ่งที่เรียกว่า loyalty program ของธนาคาร
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยลูกค้าแต่ละคนจะรู้เลยว่าเขาอยู่ tier ไหน แล้วการที่จะ up tier เนี่ยเขาจะได้ benefit ได้ privilege อะไรเพิ่มเติมบ้าง และต้องทำอย่างไร
อืม
นะครับแล้วแต่ละ tier เนี่ยก็จะมี mission นะครับที่ลูกค้าแต่ละคนจะได้ mission คนละ mission กันนะครับขึ้นอยู่กับ
ฮะ
behavior ขึ้นอยู่กับ persona ของลูกค้าคนนั้นๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเป็นอีกหนึ่ง
อืม
engine เลยที่ทำให้เรา tailor ประสบการณ์ของลูกค้าบน ttb Touch เนี่ย
อืม
ได้ระดับบุคคลเลยนะครับแล้วก็ทุกอย่างวิ่งอยู่บน
อืม
real time data lake เพราะฉะนั้นทุกอย่าง real time
ถามเผื่อนิดนึงไอ้ข้อมูลยุคนี้นี่เราก็กลัวมันหลุดนะ
ครับ
ในการประมวลผลเพื่อให้มันตรงใจเราทุกอย่างเนี่ย
ครับ
เอาข้อมูลเกี่ยวกับการเงินของเราเนี่ยไปให้ AI ช่วยด้วยไหมฮะ
ไม่เลยครับอันนี้เป็นประเด็นที่เราค่อนข้าง careful นะครับ เพราะแน่นอนแหละประสบการณ์ของลูกค้าเนี่ยจริง
ระวังนะ
ๆ เราพยายามที่จะเอาหลังพิงฟังก์ชันของ Mobile Banking ให้มากที่สุด
ฮะ
แปลว่าถ้าลูกค้าถามเกี่ยวกับเรื่องการเงินของลูกค้าเนี่ยแทนที่เราจะเอาข้อมูลการเงินของลูกค้าให้
อืม
access AI เข้ามาดูเนี่ยเราไม่ทำอย่างนั้น
อืม
ในทางกลับกันเรา train AI ให้พาลูกค้าไปหน้าที่ถูกต้องของ Mobile Banking
อืม
เพราะว่าข้อมูลที่เป็นเรื่องการเงินของลูกค้าอยู่ในหน้านั้นๆแล้ว
จริงจริง
นั้น AI ไม่ต้องรู้เลยว่าลูกค้ามีบัญชี balance อยู่เท่าไหร่ หรือใช้credit card ไปเท่าไหร่
อ่า
แต่เราใช้ฟังก์ชันของให้ AI พาไปในหน้าที่ถูกต้องโดยที่ AI ไม่ต้องรู้ว่าข้อมูลนั้นคืออะไร
อ่า AI เป็นสาย escort ไงเชิญค่ะนะฮะ
อีกเรื่องหนึ่งที่เป็นไฮไลท์ของปีนี้นะครับการพยายาม
ครับ อะไรครับไฮไลท์คือ
เอา omni channel experience หมายความว่าประสบการณ์ของลูกค้าเนี่ยจะ
หลากหลายช่องทาง
seamless มาก ๆ เลยหลากหลายช่องทาง
อ่า
เพราะว่าเราจะมีการ roll out แพลตฟอร์มใหม่ที่เรียกว่า ttb Enterprise
ว้าว
นะครับ ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มที่จริง ๆ building block เดียวกับ ttb Touch เลย แต่เราเอา
อ่า
capability ของ Touch เนี่ยไปเสริมให้กับพนักงานของเราสามารถที่จะตอบโจทย์ลูกค้าที่หน้างานได้ตรงจุดมากขึ้นเพราะวันนี้
อ่า ครับ
Touch มันทำได้ทุกอย่างเลย
อืม
ทำไมเราไม่เอาสิ่งที่เรา build แล้วใน Touch เนี่ย
อืม
ไป equip พนักงานเราให้มี productivity ที่ดีขึ้นนะครับ
อ๋อ อ่า
ไม่ว่าลูกค้าจะไปทำอะไรที่สาขาเนี่ยอาจจะทำไม่เสร็จกลับมาต่อที่บ้านได้ หรือทำอะไรจากบ้านติดขัดเดินไปที่สาขาสาขาทำต่อให้ได้เลย
อ่า เขาบอกคนทำงานยุคหน้าจะเก่งได้จริงนะ
ครับ
คุณต้องรีบหา AI มาเป็นทีมเวิร์กของคุณ
ครับ
และถ้า AI มาแล้วมาเป็นทีมเวิร์กปุ๊บงานคุณจะสบายขึ้น
ครับ ส่วนเรื่องสุดท้าย
ฮะ
นะครับของปีนี้คงเป็นเรื่องของการ transform tech ข้างหลังบ้านนะครับ
ฮะ
ผมคิดว่า success ที่เกิดขึ้นใน 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันทำให้ load ที่เข้ามาที่หลังบ้านของเราเยอะมากๆ สิ่งที่จะเกิดขึ้นคือเราจะมีการ transform ตัว tech นะครับ เรามีการจัดตั้ง
ครับ
unit ที่เรียกว่า ttb Spark Tech นะครับมา transform ระบบ
อืม
legacy หลังบ้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง core bank เรื่อง loan origination system ต่างๆ นานา ซึ่งอันนี้จะเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ที่พอระบบหลังบ้านพัฒนาขึ้นมาเทียบเท่าระบบหน้าบ้านเนี่ยหวังว่าประสบการณ์ end to end ของลูกค้าเนี่ยจะดียิ่งขึ้นไปอีก
อ่ะงั้นผมเปิดพื้นที่เลยฮะบอกคุณผู้ชมทาง BT beartai หน่อยที่อยากจะมาร่วมงานกับ ttb โดยเฉพาะคนรุ่นใหม่ฮะ
ครับก็อยากเชิญชวนคนรุ่นใหม่นะครับ คนรุ่นใหม่ไฟแรงนะครับที่อยากสร้างการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงให้กับองค์กรนะครับแล้วก็อยากสร้างชีวิตทางการเงินให้กับคนไทยทุกคนนะครับ ผมคิดว่าถ้าใครอยากทำ
อืม
mission ประมาณนี้
อืม
ttb Spark แล้วก็ ttb Spark Tech เนี่ยก็ยังเป็นองค์กรสาย tech ที่อยากรับคนที่เข้ามาร่วม mission นี้ร่วมกัน
ว้าวยังรับอีกเพียบนะต้องบอกเลยจาก ttb Spark จะงอกออกมาเป็น ttb Spark Tech นะครับนำโดย CIO นะครับคุณโจสุทธิการคนที่เก่งเรื่องข้อมูลเลยสาย Information มาผนึกกำลังนะครับกับผู้ที่สร้าง ttb Spark ขึ้นมานะครับอย่างคุณเอิร์กรัชกรก็จะทำให้เรื่องราวของการสร้าง Tech เนี่ยสร้างสรรค์โปรแกรมหลังบ้านนะครับที่ปกติสำนักงานใหญ่แล้วก็สาขาเนี่ยเขาใช้กันอยู่นะครับให้อัปเกรดพัฒนาขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งเห็นเขาว่า300กว่าแอปเลยนะที่ต้องพัฒนากันเนี่ย
รับว่าในขณะเดียวกันเนี่ย เราก็ยังมี constraint หรือข้อจำกัดหลาย ๆ เรื่อง เพราะว่าระบบงานหลังบ้าน 300 กว่าแอปพลิเคชันที่บอกเมื่อสักครู่นี้เนี่ย บางทีบางแอปพลิเคชันอยู่กับเรามาเป็น 10 10 ปีละ
จะทำยังไงให้ชีวิตของพนักงานเราดีขึ้น ในด้านของแท็บเล็ตหรือว่า tools อื่น ๆ ที่ equip เขาให้เขาตอบโจทย์ลูกค้าได้ดีขึ้น เห็นข้อมูลลูกค้ามากขึ้นเร็วขึ้น จริงหลังบ้านก็ทำมาตลอดนะครับ แต่ตอนนี้มันถึงที่เราคิดว่าคงต้องทำแบบเป็นจริงเป็นจังให้มันเป็นรูปธรรมนามธรรมมากขึ้น
ก็คือพนักงานไม่ต้องอยู่หลังเคาน์เตอร์อย่างเดียว พนักงานอาจจะเดินอยู่ในบรรยากาศ แล้วก็พร้อมให้บริการเหมือนเพื่อน ผมพงศ์สุขนะครับในฐานะผู้ใช้งานจริงนะฮะและยิ่งผมอยู่ในสาย tech ด้วย ผมเห็นการเติบโตของ ttb Spark เนี่ยก้าวกระโดดมากๆนะฮะและเอาจริงๆ เพิ่ง 3 ปีเองนะครับที่สามารถสร้างงานต่อเนื่องได้ขนาดนี้นะครับก็เชื่อมั่นมากเลยว่าทีม ttb Spark เนี่ยจะสามารถสร้างปรากฏการณ์ใหม่ๆ ให้กับแวดวงการเงินได้อีกเพียบเลยล่ะ เป็นผู้ใช้ก็ยิ่งอยากใช้ เป็นผู้มองหางานก็ยิ่งอยากมาทำงานกับ ttb และนี่แหละครับคืองาน ttb Spark Real Change